สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการ ต่อหัวต่อ นะครับ กับก๊อกน้ำ เพื่อเข้าเครื่องซักผ้า นะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดู นะครับ ขั้นตอน จะมีลูกยางอยู่ข้างในนั้นอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ นะครับ ก็ไขควง ป้อมแบบนี้ นะครับ วิธีการแรก นะครับ ให้เราคลายมันเป็นเกลียวให้เราหมุน เพื่อคลายเกลียวออกมาก่อนนะครับ ครับ หลังจากนั้น เราคลายสกรูเท่าๆกัน นะครับ เท่าๆกัน ทั้ง4ด้านครับ มีสกรูเป็นน็อต หัวแฉกทั้งหมด4ด้านด้วยกัน หลังจากนั้นให้เราสวมเข้าไป ที่ก๊อกน้ำให้ได้ center ครับ แล้วเราก็ขันน็อต เพื่อยึดกับปลายก๊อก น้ำ ทั้ง4ด้านเท่าๆกัน แบบนี้ จับไว้นะครับให้มันได้ตรงกลาง เท่าๆกัน หลังจากนั้นให้เราหมุน นะครับ หมุนเกลียวไปทางด้านขวา นะครับ ตามเข็มนาฬิกาเพื่อให้ยางเมื่อสักครู่นี้สีดำไปเบียดกับปากก๊อกน้ำ จากนั้นให้เราเอาท่อน้ำดี นะครับ เราสามารถดึงได้เป็นตัวลูกปืนอยู่ข้างใน ครับ เราดึงไว้ค้างไว้แล้วค่อยๆสวมเข้าไป แบบนี้ ครับดันคลิกแล้วก็ปล่อยมือ ดันขึ้นไปแล้วปล่อยมือ ไม่หลุดแล้วครับ แล้วก็ด้านนี้ ครับก็ไปไขเกลียวเข้าเครื่อง ที่หลังเครื่องซักผ้าครับ ตรงวาล์วน้ำเข้า ครับ ขอบคุณครับ